สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นับตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่15กุมภาพันธ์ปี 2567 นั่นเองค่ะการพยากรณ์ในคลิปนี้ก็จะเน้นไปที่เรื่องการงานการเงินและก็เรื่องของสุขภาพนะคะอยากจะให้แต่ละลัคนาราศีได้วางแผนชะตาชีวิตของตัวเองและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้โคจรมาอยู่ที่ราศีมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาและนอกจากดาวพระพุธจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณด้วยนั่นเองค่ะและอีกไม่นานดาวพระศุกร์ก็จะตามมาอยู่ที่ราศีมังกรมาอยู่ที่เรือนปุตตะของดวงชะตาถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันย์ในแง่มุมของการทำงานในแง่มุมของความสำเร็จหรือการริเริ่มอะไรแล้วมันมีลู่ทางมันมีช่องทางที่จะต่อยอดนั่นเองค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ยังมีเรื่องที่ต้องพึงระมัดระวังอยู่ไม่น้อยนะคะเพราะดาวพระพุธที่โคจรมาอยู่ที่ราศีมังกรในครั้งนี้ได้ทำมุมโยกกันกับดาวพระราหูพุธและราหูเนี่ยเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูไม่ถูกกันเพราะฉะนั้นมันจะมีความขัดแย้งมีเกณฑ์เกิดการปะทะมีอุบัติเหตุมีเรื่องของความใจร้อนมีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเข้ามาด้วยชาวลัคนาราศีกันย์ต้องพึงระมัดระวังให้มากนะคะถ้าเราจะพิจารณาจากเรื่องของการเงินก่อนเลยเนี่ยสมัยต้องบอกว่า การเงินของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยอยู่ในมุมที่ดี คุณหาเงินได้เพราะดาวพระศุกร์ดาวกระดุมพระโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนพันธุ ตำแหน่งหน้าที่การงานดี เงินก็ดีขึ้น ยิ่งขยันยิ่งรวย มีเสน่ห์ทำเงินมีเสน่ห์พารวย แต่ในขณะเดียวกันถ้าชาวลัคนาราศีกันตัดสินใจใช้เงินทำอะไรไปอย่างรวดเร็ว มันมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาด มันมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกง สูญเงินหรือเจ๊งแบบเนี้ยนะคะ ต้องขอพูดกันตามตรงเลยนะ ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีค่ะ จะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกันใช้เงินไปกับการแก้ไขปัญหาอย่างเช่นการซ่อมแซม ใช้เงินไปกับการ เดินทาง ใช้เงินไปกับการรักษาสุขภาพหรือดูแลตัวเอง มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ maintenance อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินตามใจตัวเอง มากจนเกินไป ถ้าไม่รู้จักควบคุม ไม่รู้จักวางแผนการเงินนะ มีเกณฑ์ช็อตได้เลย เช่นกันในช่วงเดือน ครึ่งเดือนของกุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกันบางคนมีโชคมีลาภจากเลขบ้านเลขรถนะคะ คืออาจจะได้โชคมาจากเลขที่พักก็ได้ สมมุติว่าคุณเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหน ตัวเลขห้องพักหรือเลขทะเบียนรถที่คุณขับไป มีโอกาสที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ แต่ชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังการที่คุณเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรไปแล้ว เลขที่คุณซื้อเยอะเนี่ยมันอาจจะไม่ถูก มันดันมาถูกเลขที่คุณซื้อน้อยเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ เพราะดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะคือโชคลาภเล็กนั่นเอง และปุตตะคือบุตรบริวาร คนท้อง ถ้าคุณจะซื้อฉลาก ต่างๆเนี่ยก็ให้เด็กหรือคนท้องหยิบฉลากให้นะคะจะมีความเฮงเข้ามานะ ชาวลัคนาราศีกันค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในเรื่องของการงาน ระยะนี้ งานมีความคล่องตัว คุณมีไอเดีย คุณมีความคิด คุณจะสามารถต่อยอดงานได้ คุณจะมีทักษะในการทำงานได้ดีทั้งศาสตร์และศิลป์ เป็นจุดเด่นของชาวลัคนาราศีกันนะ มันอาจจะต้องใช้ความรู้และมันก็ต้องใช้ศิลปะด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหาร นะคะ มันไม่ใช่แค่ทำให้อร่อยอ่ะ การทำให้อร่อยมันคือศาสตร์ แล้วการจัดตกแต่งในจานในกล่องอ่ะมันคือศิลป์จัดตกแต่งกล่องแล้วถ่ายรูปโพสต์ขายอะไรอย่างเงี้ยให้มัน มีความสวยงาม มีแรงดึงดูดในการน่ากดซื้ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ มันต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ ซึ่งในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกันทำได้ดี นะคะ คุณจะมีความรู้ คุณจะสามารถเอาตัวรอดได้ คุณจะได้องค์ความรู้ใหม่ๆ คุณจะได้รับการพัฒนา หรือได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วมันทำให้ทักษะของคุณเพิ่มมากขึ้น คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตใหญ่ๆเกิดขึ้น พอจังหวะเนี้ยงานมันดีมันเริ่มดีแล้วเนี่ยคุณจะมองเห็นอนาคตคุณจะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะคุณจะมีการวางแผนที่ดีมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ก่อเกิดพลังงานที่ดีและชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนเพศหญิงไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคุณแม่เพื่อนหรือว่าเป็นหัวหน้างานเพศหญิงนะคะจะเข้ามาช่วยผลักดันชีวิตคุณได้ดีเลยทีเดียวชาวกันย์ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะระยะนี้ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้มีเกณฑ์ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีมี connection ที่ดีมีคนมอบโอกาสให้กับคุณดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งแสงสว่างโคจรอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียง นะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับในวงกว้างหรือถ้าตัวคุณไม่ได้มีชื่อเสียงอย่างน้อยๆผลิตภัณฑ์ของคุณก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในโลกออนไลน์อะไรประมาณนี้นะสินค้าผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น งานใดที่เกี่ยวข้องกับอาหารน้ำเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคของสวยๆงามๆงานศิลปะงานทางการเกษตรหรืองานทางไกลทางต่างประเทศจะส่งผลดีอย่างมากให้กับชาวลัคนาราศีกันย์จะมีคนให้เครดิตจะมีคนให้ความน่าเชื่อถือแก่ตัวคุณช่วงนี้เหมาะที่จะพัฒนาตัวพัฒนาตนต่อยอดงานส่งเสริมงานและเหมาะมากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองบางคนไป take course ออนไลน์บางคนนะคะก็ไปเรียนต่อปริญญาโทบางคนจบม.6 แล้วกำลังจะเข้าต่อมหาลัยทำเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการศึกษามันมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นค่ะระยะนี้เหมาะมากที่จะจัดการเกี่ยวกับการศึกษาและองค์ความรู้นะคะประการต่อมาค่ะถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการงานงานค่อนข้างเยอะคุณมีความยุ่งแล้วก็มีความเหนื่อยมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างยกตัวอย่างง่ายๆงานคุณเนี่ยมีทำอยู่แล้วล้นโต๊ะอยู่แล้วแต่คนอื่นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณหรือลูกน้องคุณที่ไม่ได้มาทำงานเขาอาจจะไม่สบายหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาไม่ได้มาคุณต้องไปจัดการทำหน้าที่ตรงนั้นแทนมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องทำอะไรแทนใครบางคนแก้ปัญหางานแทนใครบางคนนะคะรับผิดชอบอะไรบางอย่างแทนคนบางคนลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นได้แล้วมันทำให้เราเหนื่อยเองนะเพราะฉะนั้นพยายาม balance หน่อยนะคะอะไรที่ปฏิเสธได้ก็อยากจะให้ปฏิเสธนั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันย์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ